เท เอาเสื้อหนูเนี่ยเช็ดน้ำลายอึ๊บ
โอ้ยเดี๋ยวเตะโดนน้องครับ
พี่ธีร์มาพ่อจะเขียนหลังให้ คอยดูนะพ่อจะเขียนตัวนี้ พ่อเขียนว่าอะไร พ่อเขียนตัวอะไร
ไม่รู้
ใหม่นะ หนูนั่งไปหนูไปนั่งข้างหน้าพ่อสิ
เอาไปไดโนเสาร์ได้ไหม
โอเคได้ หนูนั่งดีๆสิหนูนั่งข้างหน้าพ่อ ไม่ใช่ไม่ได้อย่างนี้นั่งดีๆลูก จะเล่นแล้วเปล่า
เออ
มานั่งข้างหน้าพ่อนี่ นั่งข้างหน้านี่นั่งตรงนี้ นั่งหันหลังมา พ่อเขียนนะ
ไปดู
แล้วพี่ธีร์ทายนะว่าพ่อเขียนตัวอักษรอะไร1 2 3
Letter อะไร letter อะไร
letter อะไร
Yeah, Spinosaurus.
Letter อะไร
letter อะไร letter อะไรลูก
Yeah, Spinosaurus.
นี่ไงพ่อให้ทายเนี่ย letter อะไร letter อะไร letter อะไร เดี๋ยว letter อะไร Very easy very easy
Letter อะไร
letter อะไร พอเขียนอย่างนี้อึ๊บแล้วก็อึ๊บมีขีดตรงนี้แล้วก็ขีดลงอย่างนี้นี่ letter อะไร
ไม่ใช่ไม่เอาไฟดูไม่เอาไฟดู
อย่าเพิ่งมาทางนี้นะ
ได้เวลา
อุ๊ย อันนี้ตัวอะไร
เหนื่อยปะ
Star Star
นี่อยู่กับไอวาแล้วกัน โอ๊ย แฟนที่รักเธอเอาอะไรเข้าปาก
ไม่เอาเข้าปาก น้องพี่ธีร์เบาๆหน่อยลูกเดี๋ยวพ่อเจ็บ
โอ๊ย
น้องพี่ธีร์เบาๆหน่อยครับพ่อเจ็บลูก
พ่อจะเล่นแบบที่พี่ธีร์เล่นกับพ่อมั้ง จำมายัง
ตาย
Are you okay? Are you okay? Are you okay, PT? Are you okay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 ? อ่ะ อ่ะ เอ้า อัญญา อัญญา เดี๋ยวไปหาพ่อไหม